ทุกคนครับ ก็สวัสดีในเช้าวันจันทร์ นะ ก็ใกล้จะ สอบแล้วนะครับนะใกล้ใกล้จะสอบแล้ว สามสิบถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับของการเกิดของ เด็กในปัจจุบันเนี่ยนะมาจาก สภาพของวัยรุ่น นะครับที่ ไม่รู้จักการป้องกัน
สูสูอีกจักหน่อยหมู่เราสิมาเด้อ
ไผวะ
หมู่เก่าเราแหม
รอบ่
รอ
เอ้าแล้วซุมเรารู้จักบ่นี่
เราว่าโตบ่รู้จักดอก เพราะว่ามันเป็นหมู่สมัยประถมเราพู้นน่ะ
อ๋อ แต่ดีเด้อล่ะ
แม่นคนนั้นบ่วะที่เราเห็นอยู่ใต้หอมื้อนั้นแหม
เราว่าบ่แม่น มันมากันจักคน
มากันประมาณสามคนนี่ล่ะ
มาไปเนาะ
เซอร์ไพรส์
เอามาแล้วบ่
เข้ามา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 เพื่อนๆ เราก็ขอบคุณหลายๆเราสิแนะนำหมู่เราให้รู้จักเด้อ อันนี้บีม อันนี้ต่าย อันนี้ขิง อันนี้เม บัดนี้เราสิแนะนำทางนี้ให้ฟังเด้อ อันนี้เค้ก อันนี้เติ้ล สูทำความรู้จักกันเองโลดเด้อ
เราพากันกินน้ำหยังล่ะ
อ๋อ
เอาโค้กครับ
ครับ
น้ำโค้ก นี่ก็น้ำโค้ก
ขอบคุณครับ
ฉันเฮาเก็บจานไปล้างก่อนเด้อกินกันเลย
ไปเลย อ่า
ในห้องซอยบ่ ตัวซื้อไตได้เนาะ
แม่น
เขาขอไล่ได้บ่
ชื่อเต็นแม่นบ่
ครับ
สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับของการเกิดของ เด็กในปัจจุบันเนี่ยนะมาจาก สภาพของวัยรุ่น นะครับที่ ไม่รู้จักการป้องกัน
ถ้ามันพลาดมาล่ะ เรายังเรียนกันอยู่เลย
เจ้าฮักตายเดะ ตายบ่ฮักเราบ่
ซั้นเราขอไปเข้าห้องน้ำก่อนเด้อ
เพราะใจ อยากให้ ใช่รัก เพียง
ต่ายว่าเราอย่าเพิ่งเฮ็ดอิหยังแบบนี้เลย ต่ายคิดว่าเราสองคนยังบ่มีวุฒิภาวะมากพอ ยังมีหน้าที่ที่จะต้องรับผิดชอบอีกหลายหลายอย่าง ถ้าเกิดอิหยังขึ้นมาเติ้นจะรับผิดชอบต่ายไหวอยู่บ่
เพียงเธอ รับรู้ มีฉันคอยห่วงใย สิ่งนั้น มันมากมายเกินพอ ขอเพียง ได้คิดถึง
สารพัดช่าง อุดรธานี เป็นหลักเป็นสีของการศึกษา แหล่งรวมแหล่งหลอมสภาวิชา ก่อภูมิปัญญาสัมมาอาชีโว สารพัดช่าง อุดรธานี